มึงนี่มองกูอยู่ได้ กูพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่ใช่มามองหน้ากู
ก็หน้าพี่มัน น่ามองกว่าพระอาทิตย์เนี่ย
ที่มึงทำอ่ะมันเรียกคลั่งรักมึงรู้ปะ มึงทำให้กูนึกถึงตัวเองตอนเป็นคนคลั่งรักเลยวะ มอง ถ้ามึงจะรัก กูก็อยากให้มึงมีความสุข
แล้วทำไมพี่ต้องกลัวผมเสียใจด้วยอ่ะ ผมคิดว่าพี่เป็นคนที่ใช่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผมไม่เคยเสียใจเลย
กูก็ไม่รู้นะว่าเวลานี้มันใช่หรือไม่ใช่ แต่ กูจะลองเป็นคนนั้นดูแล้วกัน
ถ้าคนคลั่งรักสองคน มารักกัน ผมว่า มันต้องมีความสุขมากๆเลยจริงไหม
แค่สายตาที่เธอได้มองตรงมา เท่านั้นหัวใจฉันก็เริ่มจะละลาย